อันนี้ก็คือวิธีการในการเผาก้นโก๋นผึ้งนะครับ เพื่อทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยก่อนที่จะปิดฝา เอามอบให้ผู้เข้าร่วมเรียนรู้นะครับ ทำความสะอาดให้มันดีเรียบร้อยนะครับ ถ้ามันบ่สะอาดก็ผึ้งก็จะบ่เข้า ถ้าไปแล้วเราก็ต้องมีขี้งัวขี้ควายไปยาตี้มันเป๋นฮูฮั่วกำนะครับ ความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาฟีโรโมนของอันผึ้งนี่ครับ มาถู
ถูเข้า
ถูเข้าไปนะครับ เราก็ว่าเข้า เข้า เข้านะครับ ถูไปให้มันค่อยๆ โก๋นเนี่ยนะครับ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมของอันขี้ผึ้งติดอยู่ในนี่นะครับ ถ้าผึ้งมันมาได้กลิ่น มันก็จะปาหมู่มันมาเข้าอยู่ในนี่นะครับ ถูเข้าไปครับ ครับ สำหรับโก๋นผึ้งนะครับ ตี้แจกหื้อกับผู้ร่วมเรียนรู้แล้วนะครับ ส่วนตี้เหลือก็จะเอามาไว้ตี้ในศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับ เพื่อเอาหื้อใผตี้สนใจ๋มาเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับผึ้งนะครับ สำหรับลุงตุ๊นะครับ เป๋นปราชญ์เต๋าเผาถ่านนะครับ สอนไปสอนมาเปิ้นบ่เอาถ่านนะครับ เปิ้นจะมาเอาผึ้ง ก็เลยได้มาเป๋นปราชญ์เลี้ยงผึ้งแหมกำนะครับ เพื่อหื้อคนได้มาศึกษาในก๋านเลี้ยงผึ้งนะครับ